สวัสดีครับ ชื่อนายภาณุพล ลักษณะโตครับ วันนี้จะมาอ่านวงจรไฟตัดหมอกหลังนะครับ ไฟจากแบตเตอรี่มาที่
ฟิวส์
ฟิวส์สิบ แอมป์ เข้าที่ปลั๊ก สี่ แอมป์ ขั้วที่ สี่ มาที่ขั้ว ห้า เข้า บี หนึ่ง
สวิตช์ควบคุมไฟ
เข้าสวิตช์ควบคุมไฟ
ไปที่ปลั๊ก
ไปที่
ทีหนึ่ง
ปลั๊ก ที หนึ่ง
ขั้วที่แปด
ขั้วที่แปด
ไปยังปลั๊ก
ไปยังปลั๊ก E ขั้วที่สิบ
อา
ผ่านอะไรวะ ฟิวส์ผ่านฟิวส์
ฟิว
เจ็ดจุดห้าแอมป์
เจ็ดจุดห้า
ตัวที่สอง
ไปยัง
ไปยังฟิวส์เจ็ดจุดห้า
ฟิวจุด เจ็ดจุดห้า
ตัวที่หนึ่ง
ตัวที่หนึ่ง
ผ่านจุด
ต่อร่วม
ต่อร่วม สี่ คิวสี่
สี่คิวเจ็ด
คิว เจ็ด ขั้วที่เจ็ด
ไป
ไปยัง
ไปยังขั้วที่สอง
ขั้วที่สอง
รีเลย์ไฟตัดหมอกหน้า
ดีมาเอ้ยไอ้ขั้วที่สอง
รีเลย์ไฟตัดหมอก
รีเลย์ไฟตัดหมอกหน้า
ผ่านขดลวด
ผ่านขดลวด
ขั้วที่หนึ่ง
ขั้วที่หนึ่ง
ไปยัง
ไปยัง
บี เอฟ จี
บี เอฟ จี
ขั้วที่สอง
ขั้วที่สอง
มันก็มานี่เลยจุดต่อร่วม
จุดต่อร่วมไปที่ปลั๊กสี่
สี่คิว
คิวขั้วที่สอง
สอง แล้วมานี้จุดต่อร่วม
มาที่จุดต่อร่วม
เข้าขั้วที่สอง
เข้าขั้วที่สองผ่าน
ของรีเลย์ไฟตัดหมอก
ผ่านรีเลย์ไฟตัดหมอกหลัง
ขั้วที่หนึ่ง
เข้าขั้วที่หนึ่ง
ไปยังนี่ขั้วที่ขั้วบี
ไม่ไปยังขั้ว B อะไรต่อวะ
แล้วมันก็มานี่ไฟจากแบตเตอรี่
ไฟจากแบตเตอรี่เข้าฟิวส์ สิบห้า แอมป์
ไปยัง
ไปยังปลั๊กสี่
สี่
เอ็ม
ขั้วที่เก้า
ขั้วที่เก้า
ไปยังขั้วที่ห้า
ไปยังขั้วที่ห้า
รีเลย์ไฟตัดหมอกหน้า
ผ่านรีเลย์ไฟตัดหมอกหน้า
ผ่านหน้าคอนแทค
ผ่านหน้าคอนแทค
ขั้วที่สาม
ขั้วที่สาม
แล้วมันก็อ่านรวมกัน
B
บี เอฟ
บี เอฟ จี
แอล เอฟ
แอล เอฟ จี
บี
บี
รวมกัน
รวมกัน มาที่
มาที่
L ฮะ L F จี
เอฟจีขั้วที่หนึ่ง
ขั้วที่หนึ่ง
ไปยังปลั๊ก
ไปยังปลั๊ก ห้า เอขั้วที่หนึ่ง
เอหนึ่ง
ลงกาว ดี หนึ่ง
ผ่านไฟจากแบตเตอรี่
ไฟจากแบตเตอรี่
เจ็ดจุดห้า
เจ็ดจุดห้า แอมป์ มาที่ปลั๊ก สี่ เอ็ม ขั้วที่สอง
ไปยัง
ไปยัง
ขั้วห้า
ขั้วห้า
ของรีเลย์ไฟตัดหมอก
ผ่านของรีเลย์
ไฟตัดหมอก
ไฟตัดหมอกหลัง
ผ่านหน้าคอนแทค
ผ่านหน้าคอนแทค
ขั้วที่สาม
ขั้วที่สาม ผ่านจุดต่อร่วม
ต่อร่วมแล้วก็มาลงมา ปลั๊กบี
มาที่ปลั๊ก B ขั้วสิบเอ็ด
ขั้วที่สิบเอ็ด ของ
ของ
combination
Combination Meter
อ่า ลงปลั๊ก เอ หนึ่งเอ
ลงปลั๊ก เอ หนึ่ง
ขั้วขั้วที่
<coughs> ขั้วที่ยี่สิบสี่
ลงกาว ดีสาม
ลงกาว ดี สาม
จุดต่อร่วม
จุดต่อร่วม
ปลั๊ก
มาที่ปลั๊กเจ
เจดีสอง
ดี สองขั้วยี่สิบแปด
ขั้วที่สิบแปด ไปยังปลั๊กบี
ไปยังปลั๊ก B ขั้วที่สิบสอง
สิบสอง จุดผ่านจุดต่อร่วม
ผ่านจุดต่อร่วม
ปลั๊ก เอ
ปลั๊ก A ขั้วที่เจ็ด
ลง ไปยังปลั๊ก
ไปยังปลั๊ก
แอล
แอล
เจหนึ่ง
เจหนึ่ง
ขั้วที่หนึ่ง
ขั้วที่หนึ่ง
ไปยังขั้วที่สอง
ไปยังขั้วที่สอง
ของไฟตัดหมอกด้านหลัง
ของไฟตัดหมอก
ด้านหลังขวา
ด้านหลังขวา
ไปยังร่วมปลั๊ก
มามาที่ปลั๊ก
แอล
แอลเจหนึ่ง
เจหนึ่ง
ขั้วที่เจ็ด
ขั้วที่เจ็ด ผ่านจุดต่อร่วม
ผ่านจุดต่อร่วม
ลงกาว
ลงกาว เจ สอง
แล้วก็มาลงกาว ผ่านจุดต่อร่วม
ผ่านจุดต่อร่วม
ปลั๊ก A ขั้วที่แปด
ปลั๊ก A ขั้วที่แปด
แอล เจ หนึ่ง
มาที่ แอล เจ หนึ่ง
ขั้วที่สอง
ขั้วที่สอง
ไปยังขั้วที่สอง
ไปยังขั้วที่สอง
ของไฟ ไฟตัดหมอก
ของไฟตัดหมอกด้านหลังซ้าย
ด้านหลังซ้าย
ลงมา
ปลั๊ก
ปลั๊ก
แอลเจหนึ่งขั้วที่หก
แอล เจหนึ่งขั้วที่ ขั้วที่หก
ไปยังจุดต่อร่วม
ไปยังจุดต่อร่วม
ลงกาว
ลงกาว เจ สอง